ไปกันทุกคน พ่อจะย้ายเปียง เราจะไปทำคลิปกัน เราจะไม่ตัดต่อคลิปนี้ เราจะอัพรวดเดียว และลง YouTube เลย พ่อจะย้ายแผงไปตรงโน้น <laughs> เอ้าพ่อยังมันใหญ่พ่อจะสูบมังงี้เหรอ อ๋อคุณพ่อจะสูบตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้สะพาน ข้ามแม่น้ำ <laughs> แม่น้ำคลอง <laughs> พ่อกำลังเสียบปลั๊กนะคะ มุดดูข้างล่างนี่ โอ้เดี๋ยวผู้ชมไม่เห็น นี่นะคะเสียบ เสียบสองจุด จุดตรงโน้นแล้วก็จุดตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ เก็บเสร็จแล้ว ก็ค่อยรอเสียบสายใหญ่ๆ <laughs> หมากำลังหาหนูกิน น้ำมกลายเติมนะคะ
ก็มีให้สูบ
อะไร เสียบสายเหรอถ้าเสียบสายบ่นี่ พ่อจะเสียบสายนะคะทุกคน เอาไปดูคุณพ่อกัน คุณพ่อก็จะเอาเครื่องสูบน้ำลงมา พ่อจะเอามา มาตรงนี้นะทุกคนนี่ นี่นะคะ พ่อก็จะหย่อนลงนี่นะ